สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับหนิวครับ
เนยค่ะ วันนี้เราจะมาทำภารกิจสร้างฝันกันค่ะ
เอ๊ะแต่พี่ฟานหายไปไหนเนี่ย
โอ้นั่นสิ พี่คะพี่คะ พี่พอจะเห็นพี่ฟานไหมคะ
<laughs> พอดีพี่ฟานไม่ว่างค่ะวันนี้ พี่แนนเนี่ยก็เลยอาสามาทำแทนค่ะ
ถ้างั้นเราไปทำภารกิจกันเลยดีไหมคะ
เยี่ยมมากๆเลยว่าแต่ภารกิจของเราในวันนี้คืออะไรคะ
อ้าว พี่มิวเหรอครับ
พี่อะคะ <laughs> พี่รู้สิคะ พี่ต้องรู้ อ๋อภารกิจของเราในวันนี้คือเล่นละครใบ้แต่ก่อนที่เราจะเล่นละครใบ้กันนะเราต้องไปตามหาพี่ๆเขาให้มาสอนเราดีป้าโอเคเป้าโอเคโอเคโอเคไปเลย ค่ะน้องๆค่ะตอนนี้ก็เจอพี่ๆสักทีค่ะเย้ ขอต้อนรับพี่ทาพี่ยิ่งแล้วก็พี่เกลือค่ะจาก baby mime ก่อนอื่นต้องบอกกันเลยว่าแนนแล้วก็น้องๆเนี่ยดีใจมากๆที่ได้เจอพี่ๆเพราะว่าเคยเห็นผลงานเยี่ยมมากๆเลยถามหน่อยดีกว่าว่าเพราะอะไรพี่ๆถึงชอบแล้วก็หลงไหลในละครใบ้คะ
ก็พวกพี่หลงไหลละครใบ้นะครับก็คือพอทำตอนแรกๆรู้สึกว่ามันสามารถสร้างสิ่งของได้สร้างบรรยากาศได้แล้วก็สร้างคนอีกคนหนึ่งได้ด้วยในการแสดงของเราซึ่งมันมหัศจรรย์มากครับ
อ๋อ
ใช่แล้วก็ประหยัดมากไม่ต้องใช้ใครเลย
โอ้ ประหยัดคือ
ไม่ต้องใช้ prop เลยไม่ต้องทำ
<laughs> เล่น
prop เลย
ถ้างั้นถามจุดเด่นของละครใบ้คืออะไรแตกต่างจากละครอื่นๆยังไงคะ
ใช่จุดเด่นของละครใบ้ก็คือจินตนาการนั่นเองนะครับอย่างเช่นสมมุติว่า
โอ้โห
ลูกโป่ง ยังโอ้ยมาแล้วมาแล้ว จิ้มได้ไหมตึ้ง
อะไรอย่างนี้ใช่คือจุดเด่นของละครใบ้ครับ
ทำไมต้องเป็น baby mime ด้วยอ่ะ
มาจากสองคำครับคำว่า baby แล้วก็คำว่า mime ครับ baby ก็แปลว่าเด็ก mime ก็แปลว่าละครใบ้ baby mime รวมกันเด็ก ขอบคุณมากครับประธาน
นี่เด็กละครใบ้
นี่เด็กเล่นละครใบ้มันคือการเล่นละครใบ้โดยใช้จินตนาการแบบเด็กๆครับ
โอ้โห น้องๆสนใจหรือยังอยากจะปฏิบัติภารกิจไหม อยากแต่มันมีปัญหาอยู่ว่าแนนและน้องๆทั้ง3คนไม่มีพื้นฐานเลยเราต้องเริ่มต้นยังไงคะ
อันนี้ไม่ยากเลยครับเพราะว่าเราก็จะเริ่มจากท่าที่ง่ายๆนะครับแล้วก็สนุกกับมัน
ไม่ยาก ใช่
ท่าพื้นฐานท่าแรกที่น้องๆจะได้เรียนวันนี้ก็คือท่าดึงเชือก
Yes, mate! Yes, mate! Yes!
การดึงเชือกนี่ง่ายนิดเดียวเลยครับ
ใช่
ครับผม
เราต้องหยิบเชือกของเราเองก่อน
เลือกหยิบเลยครับ
หยิบเลยครับอยู่ข้างหน้าเราแล้วครับหยิบเลยครับหนึ่งเส้นฟึบโอ้โหพี่ทาสีอะไรครับ
ผมสีแดงครับ
สีแดงพี่เกลือแล้วครับ
สีเขียวครับ
น้องเหนียวสีอะไร
สีม่วงครับ
ครับ
น้องเนยครับ พี่แนนครับชมพู
ประทานโทษครับของพี่แนนนี่เป็นได้นะครับไม่ได้เชือกบางมากเลยจินตนาการว่ามีคนอยู่ฝั่งตรงข้ามดึงเชือกกับเราวิธีการยังไงครับพี่ยิ่งครับเขาเรียกว่ากฎการ
ฝั่งนู้น การถ่ายน้ำหนักนะครับก็คือแค่ขาของเราแค่เอียงขามาอีกด้านหนึ่งนะครับ
ใช่ครับ เราจะดึงเชือกมาครับ
ดึงพร้อมมา นี่
ดีมากทีนี้ เห็นไหมครับเขาดึงเราไปเขาดึงเราไป เราดึงแข่งกับนักซูโม่เขาดึงกลับเร็วมากโอ้
คราวนี้ลองมาเล่นอะไรสนุกๆ อย่างเช่นการชักเขย่อกันบ้างดีกว่า
เฮ้ย เอาเชียร์ข้างนี้เร็ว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 อุ้ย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 ข้างนี้อย่ายอม ข้างนี้อย่ายอม ข้างนู้นอย่ายอมอย่ายอม เอ้ยชุบจ้า อ้าว อ้าว
และมาปิดท้ายกันด้วยแบบฝึกหัดที่ยากขึ้นไปอีก ด้วยการกระโดดเชือกค่ะ
ฮึบฮึบฮึบ ตึ๊บ ฮึบ
ชึบ อ๋อโอ เดี๋ยวประธานโทษกระโดดข้อมจังหวะอยู่ครับน้อง
น้องๆ คะถึงแม้จะเป็นแค่ขั้นพื้นฐานในการแสดงละครใบ้นะคะแต่พี่แนนเนี่ยก็ว่าไม่ง่ายเลยเรามาคุยกับพี่ๆเขาดีกว่าค่ะพี่ๆเคยสอนน้องๆเด็กๆแบบนี้บ้างไหมคะ
ก็มีบ้างครับผม
ยากหรือเปล่าเอ่ยมาสอนวันนี้สอนพวกเรา
ไม่ยากนะครับเพราะว่าน้องๆก็ดูมีทางมีแนวเป็นของตัวเองสูงมากครับ
ขอตบมือให้เลยครับ
ที่สำคัญคือน้องๆมีจินตนาการครับต้องเก็บอันนี้เอาไว้นะครับจนโตแล้วก็จะทำอะไรมันก็จะดีมากไปหมดทุกอย่างครับ
ส่วนน้องเนยแล้วน้องหนิวรู้สึกยังไงบ้างวันนี้เล่นละครใบ้
ดีมากเลยค่ะเพราะว่าหนูได้
ค่ะ
คล้ายๆกับมีอะไรอยู่ในตัวเลย
มีอะไรอยู่ในตัวมีพลัง
มีพลัง
สำหรับผมก็รู้สึกสนุกอย่างเช่นชักเขย่ออย่างเงี้ย
ค่ะเป็นยังไงบ้างตอนนั้น ทำหน้าดิทำหน้ายังไง และน้องๆทางบ้านล่ะคะคนไหนที่อยากจะเป็นนักแสดงละครใบ้บ้างยกมือขึ้น ถ้าใครอยากเป็นนะคะฟังทางนี้เลยเพราะว่าก่อนจากกันวันนี้พี่ๆเขาจะฝากเคล็ดลับ ฝากถึงน้องๆทางบ้านหน่อยค่ะถ้าน้องๆคนไหนอยากเริ่มที่จะเป็นนักแสดงละครใบ้ต้องทำยังไงบ้างเอ่ย
ที่สำคัญเราต้องฝึกฝนอยู่บ่อยๆครับจนเกิดความชำนาญแล้วเราก็จะทำได้อย่างแม่นยำนะครับ
น้องๆ คะภารกิจของเราในวันนี้หมดแล้วแต่พี่แนนเนี่ยกล้าเอาหน้าสวยๆของพี่แนนเป็นประกันเลยว่าภารกิจครั้งหน้าต้องมันแล้วก็สนุกกว่านี้มากแน่นอนค่ะวันนี้พี่แนนแล้วก็พี่ๆขอลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ครั้งหน้าบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ